สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม วันนี้จะพาเพื่อนนะครับผม มาตีผึ้งหลุมนะเพื่อนเนาะ ก็ตีผึ้งหลุมเมื่อวานนี้มาตีผึ้งผึ้งผึ้งหลวงนะเพื่อนเนาะ ต้นไม้นี้นะผมอยู่ข้างบนต้นนี้นะ ทีนี้ มันมีผึ้งหลุมนะเพื่อนอยู่ข้างล่าง นะอยู่ตรงจุ่มปลวกเล็กๆนะเพื่อนเนาะ เลยจะพาเพื่อนมาตีอีกครับผมเป็นผึ้งหลุมนะครับผมรังนี้ไปดูครับผมว่ามันจะล้างเหมือนผึ้งผึ้งผึ้งหลวงหรือเปล่านะผม ไปลุ้นกันครับผมว่าจะมีตัวแล้วก็มีน้ำหวานหรือเปล่าครับไปครับ ครับผม ก็ต้องใช้ควันหน่อยนะเพื่อนเนาะ ใช้ควันเยอะหน่อยครับผมเพราะว่า ดุครับผม ยังไม่ถึงรังครับบิน บินชนนะเพื่อนเนาะ โจมตีเลยครับผมต้องใช้ควันหน่อยครับเพื่อน ก็ดูจากรังนะเพื่อนก็สงสัยจะ ล้างนะเพื่อนก็จะมีน้ำหัวน้ำหน่อยนิดหน่อยนะเพื่อนเนาะ ตัวอ่อนไม่มีนะเพื่อนเนาะ ดูจากรังนะเพื่อน เดี๋ยวลุ้นด้วยกันครับผมว่าจะมีน้ำหวานไหมครับ ก็เกือบเกือบล้างนะเพื่อนเนาะ ก็ยังมีน้ำหวานอยู่มั่งครับผม พอได้อยู่ครับผม ก็เอาแล้วเพื่อนเนาะเห็นไหมฮะ ก็ยังพอได้อยู่ครับผม แต่ไม่มีตัวอ่อนแต่ก็มีตัวหัวน้ำนะเพื่อนเนาะ ก็ยังพอได้อยู่ครับผม ดีกว่าไม่ได้นะครับเพื่อนเนาะ ช่วงนี้ก็หายากแล้วผม ผึ้งส่วนมากมันจะล้างครับผม เพราะว่ามันก็ เลยฤดูกาล เลยเดือนห้ามาแล้วนะเพื่อนเนาะผึ้งก็เริ่มเริ่มอยากล้างแล้วผม ถ้าเป็นผึ้งก่อใหม่ก็โอเคอยู่ครับผม แต่ส่วนมากจะเป็นผึ้งรังเก่านะเพื่อนเนาะ รังใหญ่อยู่นะครับเพื่อน ก็ไม่คิดว่ารังจะใหญ่ขนาดนี้นะเพื่อนเนาะ ไม่ได้เอาถังมานะเพื่อนเนาะเอาถุงหิ้วมาครับผม พอดีตอนมาตีผึ้งหลวงแล้วมา เห็น ตัวบินเข้าบินออกไม่เยอะนะเพื่อนเนาะ นึกว่ารังไม่ใหญ่นะเพื่อนเนาะ รังใหญ่ครับเพื่อน แต่ว่ามัน น้ำหวานไม่ค่อยเต็มนะเพื่อนเนาะ แล้วไข่ก็ไม่ค่อยมีครับผมห่างๆนะเพื่อนเนาะ ตัวอ่อนนะครับผม ก็พอมีบ้างแล้วครับผมเนาะ ก็ ดีกว่าไม่ได้นะเพื่อนเนาะ ไหนๆก็เอาแล้วผม ก็ค่อนข้างจะดุหน่อยครับผมรังนี้ ไม่รู้มันห่วง <laughs> มันรู้มันห่วงอะไรนะเพื่อนเนาะ ดุอยู่ครับผมขนาดเอาควันลมขนาดนี้ก็ยัง บินให้ว่อนเลยครับผม ถ้าควันจางนิดนึงนะเอาแล้วครับเพื่อน ถ้าควันเริ่มจางนี่เริ่มแล้ว เราต้องใช้ควันนะครับผมไล่ตัวไล่ตัว ไล่ตัวผึ้งออกนะเพื่อนเนาะ ว่าอยากจะไล่ให้เขาออกจากรังให้มากที่สุดนะเพื่อนเนาะเวลากลับไปบ้านนะครับผม จะได้ไม่ติดตัวผึ้งไปเยอะนะเพื่อนเนาะ ใช้ควันลมไปเรื่อยนะเพื่อนเนาะ มันดุครับผมรังนี้ ต้องเล่นควันหน่อยครับผม ถ้าไม่ใช้ควันไม่ไหวครับผม โดนไปหลายตัวเหมือนกันครับผม <laughs> วันนี้ รังนี้นะเพื่อนเนาะดุครับผม ถึงจะล้างก็ดุครับผม ต้องใช้ควันอัดเข้าไปเรื่อยครับผม ถ้างั้นไม่ไหวนะเพื่อนเนาะ เจ็บตัวครับผม <laughs> ครับผมลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าจะได้ เยอะหรือเปล่าเพื่อนเนาะแต่หัวน้ำข้างในนี่ก็โอเคครับผม ก็พอได้อยู่ครับผม ลุ้นไปด้วยกันครับผม เต็มถุงแล้วครับผม เต็มถุงแล้วนะเพื่อนเนาะ เกิดเผอิญมันไม่ได้ถังมานะเพื่อนเนาะเลยต้องใช้ถุงหิ้วครับ โอเคครับผมหมดแล้วเพื่อนเนาะ เต็มถุงครับผมล้นถุงเลยนะผม นึกว่ารังไม่ใหญ่นะเพื่อนเนาะ ไม่ได้เอาถังมาครับผม ก็น่าจะได้น่าจะได้นะเพื่อนเนาะ ประมาณ ขวดกว่าสองขวดได้อยู่ครับเพื่อน ไปครับผม ขึ้นไปรถครับผมร้อนนะครับผมอากาศร้อนๆครับไปครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมกับผาน้อยนะครับผมในช่องวิถีไทเลยนะเพื่อนเนาะ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับทำมาหากินนะเพื่อนทำกับดักทำทำมาหากินตามฤดูกาลนะเพื่อนเนาะ ช่วงฤดูต่อก็หาต่อฤดูผึ้งก็หาผึ้งนะผม ช่วงเอาคือคือเป็นสรุปเป็นว่าเป็นหากินตามฤดูกาลนะเพื่อนเนาะก็ท่านใดที่เพื่อนท่านใดที่สนใจก็เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับผมและพาน้อยได้นะครับผมทางช่องวิถีไทเลยนะเพื่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปนะครับผม